สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สี่ กับ หก เจ็ด กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หก แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ หก สี่ เก้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ สามกับหก ห้ากับแปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า ศูนย์ สาม หก สาม หก เก้า หก ห้า แปด หนึ่ง สาม ห้า หรือจะจับคู่ง่ายๆสั้นๆเด้อ สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม หก แปด แปด หก ห้า แปด แปด ห้า เนาะ เมื่อวานพิเศษเราเข้าสองตัวบน สามตัวบนล่างเลยเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปปกติ ค่าก็สอง ห้ากับแปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด สอง ศูนย์ สอง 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 ห้า สอง แปด สอง เก้า เก้า สอง หก ห้า แปด สอง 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 เก้า แปด ห้า แปด เก้า เนาะ จับคู่ เก้า สอง สอง เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า แปด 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 ห้า ต่อไป วี ไอ พี ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เจ็ด แปด หก ห้า เก้า แปด ห้า หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ ทั้งสี่แนวทางนี้นะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เลขจะมาเหมือนกันนะ ห้ากับแปด หกห้าแปด นะคะ เก้าห้าแปด เฉพาะกิจมาต่างจะเข้าหน่อย ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ โชคดีทุกคนนะ เมื่อวานพิเศษของเรา ปังๆ ทั้งบนทั้งล่าง สามตัวตรงเลยเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องซื้อกับเราหมดทุกตัวก็ได้เด้อ ที่เราเขียนให้นะ จับหันเอานะ สี่ เลขสี่ตัวนี่นะ โชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ